เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้ แอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ สี่ มกราคม ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะคะในวันนี้ แต่ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และยอดภูบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับในระยะนี้ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง อ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนภาคใต้ทางตอนล่าง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้ สี่ มกราคม อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิ สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางในวันนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของบริเวณภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณพื้นที่ฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิทางตอนบนนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนนะครับ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร นอกจากบริเวณภาคใต้แล้วนะครับ บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ยังเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่เมืองเซเบีย โดยพื้นที่เดิมนะครับที่เคยเกิดน้ำท่วม อย่างรุนแรงจากพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นราอี เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และในวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่ฝนตกก็ยังคงเป็นพื้นที่เดิมนะครับ รวมถึงความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย โดยเมื่อวานนี้นะครับ ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจากลุงหนวดดอยอินทนนท์ โดยได้เกิดน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้ง ที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดของเมื่อวานนี้นะครับ สาม มกราคม อยู่ที่ประมาณ หก องศาเซลเซียส ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยว ที่เที่ยวชมบรรยากาศ รวมสัมผัสกับอากาศหนาวเย็น บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ สุดยอดนะครับ เหมยขาบ แม่คะนิ้งแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นเช่นไร อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาโชคดีมีความสุขตลอดปีและตลอดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ